เช้าๆ แบบนี้ลมมันดีจริงๆ เนอะ ป้าแก้วออกเดินทางแต่เช้า ขี่รถไถเก่าคู่ใจ ลุยลมลุยฝุ่นไปตลาด ภารกิจวันนี้ แกงส้มปลาหมึกไข่ใส่มังคุดคัด
มาถึงตลาดแล้วจ้า แผงปลาหมึกเจ้าเดิมรออยู่ แม่ค้าตะโกนมาแต่ไกล ปลาหมึกไข่ไหมจ้า ไข่แน่นๆ เด้งดึ๋งทุกตัว ป้าแก้วยิ้มแล้วพยักหน้าแรงๆ โดนใจ
ซื้อของเสร็จ ป้าแก้วไม่พัก ปีนขึ้นต้นมังคุดข้างบ้านทันที ไก่ข้างล่างงง มองขึ้นมางงๆ เหมือนจะพูดว่า นั่นแม่ปีนจริงดิ มังคุดเต็มตะกร้าเลยค่ะ
มาถึงขั้นตอนพิถีพิถัน ป้าแก้วนั่งปอกมังคุดแบบมีความสุข เนื้อขาวๆ ลงถ้วยน้ำทีละลูก หน้าป้านี่เปล่งประกายมีความสุข
เตาถ่านพร้อม หม้อพร้อม ป้าแก้วจัดหนัก เทพริกแกง กะปิ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ใส่หมด แมวข้างหลังวิ่งหนี กลิ่นแซ่บจนไอคอกแคก นี่มันเชฟแก้วโชว์
ถึงเวลาไฮไลท์ ปลาหมึกไข่ ไข่แน่นๆ ลงไปในหม้อ ตามด้วยมังคุดคัด เนื้อขาวๆ แล้วบีบน้ำมะนาวสดๆ ลงในหม้อ ป้าแก้วตักขึ้นมาชิม ตาโตมีประกาย แล้วตะโกนเลยว่า หรอยแรง
ป้าแก้วนั่งกินข้าวร้อนๆ กับแกงส้ม ใต้ต้นจำปีที่ออกดอกเต็มต้น ยิ้มอย่างมีความสุข เหมือนถูกรางวัลที่ 1 มีผีเสื้อบินมาเกาะที่ไหล่ ลมพัดเย็นๆ โอ้ ชีวิตดีดี ลูก ลูก แวะมากินข้าวบ้านป้าได้นะลูก